สวัสดีครับผมบอลเชิญยิ้มนะครับ วันนี้ครับผมมีสิ่งดีๆมาบอกครับ นี่คือ Increase Magic Hair นะครับ โอ้โห บางท่านถามว่า เฮ้ยทำไมแบบไม่ค่อยเห็นทรงผมพี่บอลผมหงอก หรือว่าผมบาง คือผมเป็นคนแบบว่า ผมต้องดูแลตลอดนะ ผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะ วันนี้ครับ Increase Magic Hair นะครับ ปิดผมบาง ผมหงอก คนมีปัญหาผมบางผมหงอก คุณลองใช้ตัวนี้เลย Increase Magic Hair นี่ เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกด้วยนะเนี่ยนี่ งอกเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอก เนี่ย มีกลิ่นหอมด้วยนะ เป็นออร์แกนิก นี่ เห็นปะดูดิ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยงอกเนี่ยงอกเหรองอกเหรอเนี่ย ปิดผมบาง เนี่ยเห็นปะ นี่ เช็ด ดูซิ นี่งอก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  นี่ แล้วล้างออกง่ายแล้วล้างแชมพูก็ออก เพราะมันคือออร์แกนิกนะครับ ดูครับ Increase Magic Hair เฉียบ โอ้โห แม่งเลย มันเฉียบจริงๆ นี่ Increase Magic Hair